สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมาใช้ แฟนๆอีกเช่นเคย อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเป็นการรวบรวมสถิติย้อนหลังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่สถิติย้อนหลังรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม นะครับ ดูได้ตามภาพนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ปี สี่สิบ ถึงปี หกสิบสี่ นะครับยกเว้นปี หกสิบสาม ไม่ได้ออกเพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์ แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อผลออกมาแล้วก็จะสรุปกำลังเลข จากเลขศูนย์ถึงเลข เก้านะครับผลปรากฏออกมาว่า เลขที่ออกมากได้แก่เลขหนึ่ง เลขสี่และเลขเจ็ด ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขหกและเลขศูนย์ เป็นกรณีพิเศษนะฮะเฉพาะเลขหนึ่งออกมากที่สุด นะจำนวนสิบสามตัวนะฮะ เฉพาะเลขหนึ่งออกมากที่สุดนะครับสำหรับเลขกำลังเลขสามตัวบนนะครับผม ส่วนต่อไปเป็นกำกำลังเลข สองตัวล่างนะครับศูนย์ถึงถึงเก้า ผลปรากฏออกมาแล้วเลขที่ออกมากได้แก่เลขหนึ่งเลขห้าและเลขหก เลขออกน้อยได้แก่เลขสี่เลขแปดและเลขเก้า ส่วนที่ออกมากที่สุด ได้แก่เลขหนึ่งจำนวนเก้าตัวนะฮะ นะครับผม เลขโดยเฉพาะเลขหนึ่งนะฮะออกมากที่สุดนะครับท่านก็ควรเก็บไว้พิจารณาดูออกมากออกน้อย ก็ดูเอาไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ และเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นข้อมูล เพื่อการเสี่ยงโชคเป็นสถิติย้อนหลัง สำหรับ ออกวันจันทร์นะฮะออกวันจันทร์ ย้อนหลังทั้งหมดยี่สิบห้างวด ดูได้ตามภาพนะครับ ต่อไปก็เป็นการสรุปเลขกำลังเลขฮะกำลังเลขสามตัวบนจากศูนย์ถึงเลขเก้า เลขที่ออกมากได้แก่เลขสามเลขสี่ เลขหกและเลขเจ็ด ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขแปดและเลขเก้า อ่าส่วนเลขที่ออกมากที่สุดนะสูงสุดถึงสิบเอ็ดตัวคือคือเลขสี่นะฮะ สูสีรองลงมาก็คือเลขเจ็ดนะฮะ สิบตัวนะฮะสิบกับสิบเอ็ดใกล้เคียงกันนะฮะมากที่สุดคือเลขสี่ท่านควรเก็บไว้พิจารณาด้วยครับผม ส่วนกำลังเลขสองตัวล่างนะครับ จากศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ เลขที่ออกมากได้แก่เลขสองเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้า ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขหนึ่งและเลขสี่ โดยเฉพาะเน้นตัวเลขเก้านะฮะ ชนกันนะ สิบตัวนะฮะออกมากที่สุดคือเลขเก้า ก็ท่านลองพิจารณาดูครับเก็บไว้พิจารณา เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยครับ ข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่เป็นการคำนวณนะเป็นข้อมูลทางสถิติ เท่านั้นแต่ก็จะมีประโยชน์ในการพิจารณาในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ ข้อมูลเพื่อการเสี่ยงโชค โดยคณะผู้จัดทำหนังสือนิตยสารเพื่อการเสี่ยงโชค นะที่มีมายาวนาน เป็นหนังสือหลัก ที่รวบรวมสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับซึ่งไม่ใช่ผลการคำนวณเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านควรจะพิจารณาเอาไว้ นะครับผม โดยคณะผู้จัดทำหนังสือหนังสือนิตยสาร ฮีโร่นิตยสารศศิมา นิตยสารพิมพ์ใจนิตยสารจุกบางจากและนิตยสารขวัญใจคนรวยนะครับ เป็นนิตยสารหลักที่ออกมานานแล้วท่านเชื่อถือเล่มไหนก็ช่วยอุดหนุนกันเล่มนั้นนะครับผม เพื่อความอยู่รอด ของ คณะผู้จัดทำนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำ นะนิตยสารเล่มใหม่ๆนะครับเล่มใหม่ๆอ่าเล่มแรกก็คือนิตยสารเกมเศรษฐีซึ่งก็มีออกมานานแล้วครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยม จึงไม่ได้ออกวางตลาดนะครับวางเป็นหย่อมๆนะหากท่านสนใจและมีผลงานดีก็ติดต่อได้ ตาม ภาพข้างล่างนะครับ ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าติดต่อ ซื้อกันได้อย่างไรนะครับ อ่างวดนี้ก็มีผลงานประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมให้ดูก่อนนะฮะเอาผลงานนี้แล้วค่อยซื้อกันอุดหนุนกันไปนะครับ ถ้าหากผลงานไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อครับผม ต่อไปนิตยสารเล่มที่สองนะฮะนิตยสารนางฟ้านะครับ นางฟ้า ทำนายเลขนะครับ ชื่อนางฟ้ามีมากมายโปรดสังเกตดูให้ดีเอกลักษณ์ของเราไม่เหมือนใครนะเอกเป็นนางฟ้านะทำนายเลขนะครับ รูปลักษณ์ก็ดูได้ตามภาพนะครับ อ่าก็โชว์ผลงานงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม อ่าสองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอาไว้ดูด้วยว่าว่าเอาไว้พิจารณาดูถ้าหากว่าดีก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นเล่มที่สามนะนิตยสารเลขลอยนะฮะเลขลอยนะครับก็ดูได้ตามภาพ นะครับผม ก็โชว์ผลงานเอาไว้ด้วยงวดประจำวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเก็บไว้พิจารณาแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยหากผลงานดี ก็แล้วแต่ท่านจะอุดหนุนนะครับผม ต่อไป เป็นเล่มสุดท้ายนะเป็นนิตยสารนิตยสารยอดธงนะฮะแชมป์สิบเอ็ดสมัยนะฮะ ในอดีต นะครับ ผลงานก็เชื่อถือได้ ถึงแม้จะไม่ได้เข้าทุกงวดแต่ท่านติดตามเถอะรับรองว่าถูกหวยได้อย่างแน่นอนและเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้เป็นอย่างดีนะฮะไม่มีใครทำได้ถูกทุกงวด ถ้าติดตามแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แชมป์สิบเอ็ดสมัยไม่ใช่อุปโลกมา เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในอดีตนะครับปัจจุบันก็ ไม่มีการแข่งขันแล้ว นะครับ ก็ดูได้ตามภาพฝากผลงานงวดประจำวันที่ วันที่ สิบหกพฤษภาคมที่จะถึงไว้พิจารณาด้วย หากมีผลงานดีก็ดูได้ตาม ตามนิสารใต้ใต้ภาพนะครับ ก็มาต่อกัน นิตยสาร ผลงานเมื่องวดวันที่ สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขนะตัวหลักนะครับของติ๊กฮีโร่นะครับ เด่นเลขสี่ ชุดสองสี่บนนะ ออกสี่สองนะก็น่าติดตามอยู่ เราจะเน้นเฉพาะ ชุด หลักๆนะครับ เพื่อท่านในพิจารณาดูหากท่านสนใจไหม ข้างล่าง ออกศูนย์เก้าเน้นเลขศูนย์ไม่มีเลขเก้านะครับ ก็มีไว้แค่นี้ เลขมันน้อยชุดนะฮะ ก็น่าติดตามเนี่ยต่อไปเป็นนิตยสาร พิมพ์ใจนะ ด้านหน้านะครับ เด่นเลขสี่ก็เข้าเข้าตามเป้านะฮะ เลขสี่นะครับ เลขสี่นะฮะ ปรากฏว่า สองสองสี่เจ็ดนะฮะ ไม่ไม่เข้าสามตัวหลุดไปตัวหนึ่งฮะเลขสี่อยู่นะครับ ข้างล่างเลขศูนย์นะอันนี้ก็คือตัวเน้นๆฮะไม่มีนิตยสารฉบับหนึ่งฉบับใดให้แบบเน้นๆ แบบนี้หรอกครับมีแต่เลขมากจับจุดก็ยาก อของเรานี่ก็น้อย ถึงเข้าไม่บ่อยก็น่าติดตามนะครับเด่นเลขสี่ก็เข้าตามเป้านะของนิตยสาร พิมพ์ใจนะครับผม ต่อไป อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มหลักนะฮะ นิตยสารจุกบางจากข้างหน้านะฮะเด่นหนึ่งกับสองนะครับ ที่ท่านปีที่แล้วทำสถิติยอดเยี่ยมมาแล้ว ฮะเริ่มเข้าเริ่มหลุดบ้างนะเริ่มจะเข้าอีกแล้วครับ ฮะมันก็คงจะไม่ถูกทุกงวดแล้วก็ไม่ผิดทุกงวดเช่นเดียวกันนะครับเล่นหนึ่ง นะ เด่นหนึ่งหนึ่งกับสองนะครับ ก็เข้าตามเป้านะฮะ สองข้างในนะฮะหกตัวนะฮะ หกตัวหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปด เน้นเป็นตัวหลักหนึ่งสองห้าเด่นหนึ่งกับสองนะครับสรุปตัวเดียวสองนะครับสอง ออกหกสี่สองก็เข้าตามเป้าข้างล่างนะฮะเก้าศูนย์หนึ่งเด่นตรงกลางนี้เลขศูนย์ครับเลขศูนย์ครับ คู่จับคู่ชุดไม่เข้าเพราะว่าเก้าศูนย์หนึ่งมาด้วยกันนะครับ ส่วนอื่นก็ไปไปดูหน้าโฟกัสเลยฮะหลวง หลวงปู่เท่านะครับที่ท่าน ที่เพจต่างๆชอบก๊อปมากที่สุดเพราะว่าเข้าบ่อยมากที่สุดนะฮะ สามกับสี่ทางฝั่งซ้ายสี่กับห้าชนเลขสี่นะครับ ออกหกสี่สองนะฮะ เจ็ดสี่สองเจ็ดสองสี่นะฮะ เลขน้อยนะฮะ เก็บตกนี่ของของจ่าห้อยนะฮะ หนึ่งสองนะหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้าสองสี่ครับ สองสี่ครับ อ่ะ ออกสี่สองอันนี้เลขน้อยๆนี่ท่านก็ควรจะกลับบ้างนะครับ อันนี้มาสรุปหน้าโฟกัสฮะหน้าดวงเศรษฐีนะครับ เด่นฮะ สี่ห้าสองหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะสองกับสี่ หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเข้านะเจ็ดสองสี่นะฮะหนึ่งสองห้าเป็นตัวยืน นะฮะหมดกรนะฮะหมดกรก็เข้า สี่สองนะฮะนี่เลขสี่สรุปเลขหลัก สลับกันฮะ ขาดหกไปตัวเดียวก็น่าติดตามนะครับ เป็นหน้าหลักๆเลขก็น้อยจับคู่ก็ง่าย นะเลขเด่นๆมามัดรวมกันก็เข้าแล้วครับผม ต่อไปเป็นเล่มใหม่ๆที่ไม่ค่อยได้โชว์เลยโชว์แต่ผลงานอย่างเดียวเด่นข้างหน้าสี่กับห้านะฮะ ตัวที่โชว์ไปนะฮะ ที่โชว์ไปเมื่อเมื่องวดที่แล้วนะโชว์ไปด้านหน้านะเด่นสี่ครับสี่กับห้า สี่สองนะครับ ออกตรงๆนะสำหรับ เกมเศรษฐีเลขก็น้อย นะเป็นเลขที่ให้น้อยกลั่นกรองมาด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นเงินแค่ยี่สิบบาท นะเสียสละเถอะครับถ้าหากสนใจนะครับ ถ้าไม่ดีจริงก็จะไม่รีวิวให้เพราะผลงานเขาน้อย ถึงอาจจะไม่ถูกทุกงวดนะครับ ถ้าหากติดตามกันแล้วสักสองสามงวด ก็คงจะสมหวังนะครับอันนี้ติดน่าติดตามนะสี่สอง นะสรุป สองตัวบนนะ สรุปสุดท้ายก็คือสามตัวนะเลขสี่นะ ให้เจ็ดสี่สองพลาดไปแค่ตัวเดียวนะเจ็ดสี่สองนะ สี่สองสองตัวบนก็ตรงอีก ก็น่าสุน่าลุ้นน่าเสี่ยงสามตัวแค่หกชุดเองไม่ได้มากมายอะไร นะครับ พอออกมาเที่ยวเดียวคุ้มนะลงทุนแค่ยี่สิบบาท อย่าไปเสียดายเงินเถอะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสติดตามทั้งสองสามงวด อย่าเปลี่ยนใจไปดูนู่นดูนี่นะฮะถ้าไม่ดูมากนะครับดูหลายหมอหารักษาหลายหมอหลายอาจารย์เยอะแยะ นะเหมือนเพจอื่นๆไม่ได้ว่ากัน พอจบออกมาแล้วท่านอาจจะเมาเลข เพราะเลือกไม่ถูกว่า จะไปซื้อเจ้าไหนซื้อเจ้านี้ถูกก็บอกถูกมาหลายงวดพอเอาจริงก็ไม่เข้าอีก นะครับเป็นอย่างนี้ผมก็เคยเป็น จึงแนะนำ ทุกท่านให้รับทราบว่า หากท่านติดตามฉบับไหนเล่มไหนแล้วไม่ต้องไปหนีไม่พ้นกันนะฮะ ท่านอาจจะดวงดีกับ เห็นคนอื่นเข้าก็ไปตามเขาบางทีบางครั้งก็ ถูกกินอีกเช่นเคยนะครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสารเลขร้อยนะฮะ ก็เลยบอกว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยห้าลูกเนี่ย นะ มันมันมาสองตัวถึงสามตัว ถ้าดูไม่ดูไม่ออกดูไม่ถูกไม่รู้จะจับมันก็ ห้าตัวนี่ก็จับมัดรวมกันมาแล้วก็ยำเลยครับ นะยำเอาเลขเด่นเป็นหลักเดี๋ยวสองตัวสามตัวก็จะตามมาเองแหละครับ เลขลอยก็น่าคิดนะครับ หน้าที่สองนี่คือให้เลขบนเลขสี่นะเหมือนข้างหน้าปรากฏว่าให้สองสี่เจ็ดเหมือนกันไปอยู่ข้างหน้าพลาดไปนิดนึง ครับส่วนอื่นๆที่ ต่างๆสรุปสุดท้ายนะ ช็อตเด็ดเลขลอยในเลขสี่ครับผมให้สองสี่เจ็ด เลขสี่นะฮะเนี่ย พลาดไปแค่ตัวเดียวเองน่ารักน่าลุ้นไหมครับผม นะก็ที่น่าติดตามนะครับถ้าไม่ดีจริงก็ไม่จะไม่รีวิวนะครับเพราะเขาคิดคำนวณไม่ใช่จับฉลาก เอามาให้กับพวกท่านนะครับกลั่นกรองมาด้วยมันสมองเลขก็น้อยก็น่าคิดจะให้ถูกทุกงวดเป็นไปไม่ได้ครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสารนางฟ้านะฮะนางฟ้ามีชื่อหลายเพจต่างๆมีนางฟ้าน้อยนางฟ้าอะไรเยอะแยะนะครับอันนี้นางฟ้าทำนายเลขนะครับเอกลักษณ์ ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะฮะ หากท่านที่ติดตามก็ ดูได้เลขข้างหน้านะฮะ ก็เข้าเป็นสองสี่ขาดไปเลขหกไปตัวเดียวเหมือนกันฮะถ้ามีเลขหกอีกตัวก็เข้าสามเลย นะครับก็จับเอาไปในนี้ ส่วนอื่นๆก็หน้าอื่นๆก็ มันชนกันกันเหมือนกันนี่สรุปสี่นะฮะข้างบนข้างล่างสี่ ก็พิจารณาดูนะครับอันไหนชนกันมากสุดมากสุด ชุดนั้นเป็นชุดที่เด็ด นะครับ ก็สรุปไปนะครับ ตามนี้นะครับผมก็พิจารณาดูกันครับสักสองสามงวดปรากฏอันนี้ไม่เข้านะครับก็พิจารณาดูหน้า อ่าดวงเนี่ยสุดหน้าตรงนี้ห้าตัวเนี่ยจับมายำเป็นสองตัวสามตัวโดยยืนพื้น เลขเด่นนะ เป็นหลักนะครับ ชุดอื่นๆก็เป็นรองเพราะฉะนั้นเฝ้าตรงนี้นี่แหละ นะเล่มไหนเล่มนั้นนะครับโอกาสจะถูกก็มีอย่างแน่นอนนะครับผม ต่อไปก็มีนิตยสารเล่มสุดท้ายก็คือนิตยสารยอดธง แชมป์สิบเอ็ดสมัยนะฮะ หลุดไม่นานนะฮะหลุดไม่นาน งวดนี้ก็ข้างบนก็เด่น สองลูกนะหนึ่งกับสองก็เด่นก็เข้าตามเป้าส่วนตัวรองเลขเด่นเจ็ดศูนย์สี่นะครับ อ่าตัวประกบก็เข้านะสองกับสี่ ยิงกันนะ ก็เข้าสองตัวแล้วจับกันก็ไม่ยาก นะครับมาดูสุดท้ายนี่ท่านสรุปไว้เป็นเลขอะไรเลขสองนะครับ เลขสองนะครับ นะก็พลาดไปแค่ตัวเดียวนี่เองนะครับ นะจับชุดก็สี่สองเจ็ดนะ ก็พลาดไปอย่างแต้มเดียว อันนี้ผมเชียร์เหลือเกิน ท่านอาจารย์กิติมาแปดสิบกว่าแล้วยังแข็งแรงอยู่ นะรุ่นเดียวกับ กับ ท่านอาจารย์จุกบางจากเป็นเพื่อนกันนะ ท่านนี้ถ้าเกิดคนที่วัยกลางคนแล้ว อ่าต่อไปก็ดูในหน้านี้นะฮะหน้าของอาจารย์กิติมานะฮะ ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์จุกบางจากนะครับ อาอาจารย์กิติมานี้ก็เป็นรุ่นเดียวกัน นะฮะ ท่านอาจารย์กิติมานี่ก็เคยลง หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่นะฮะมาแล้ว นะครับ เป็นยอดหมอดูที่มี ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้ ท่านไม่ดูหมอแล้ว ท่านคิดคำนวณเลขอย่างเดียวก็ผลออกมาให้ให้เฝ้าติดตามกันไปนะครับ ว่าผลงานของท่านเนี่ย น่าติดตามเป็นอย่างมากถึงจะไม่เข้าตัวเด่นตัวอะไรสักงวดสองงวดเดี๋ยวก็มาแล้วครับ มันจะให้เข้ากันถูกทุกงวดนะ ก็ย้ำอยู่เสมอว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับ อาทิตย์มาก็ท่านก็เด่นบนนะ สามกับสี่นะ ไม่ไม่มีสี่สองนะครับก็มีสองสี่เจ็ดนี่เราก็ค่อยดูค่อยตามนะเด่นเลขสี่ก็มาตามเป้านะ ท่านเอ่อผมแนะนำให้ดูตรงนี้ว่า เป็นเป็นตัวรองด้วยฮะประกบกับอาจารย์ยอดธงได้สบายๆนะฮะ ท่านคิดไม่ออกแล้วจับไม่ถูกก็เอาตัวเลขเนี่ยมารวมกันแล้วก็มัดรวมกันแล้วก็เอาไปยำเลยครับ สองตัวสามตัวแล้วก็เฝ้าไปทั้งสองสามงวดดิ มันจะเป็นอะไรไม่อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่จะบอกว่าถูกทุกงวดนะไม่มีหรอกครับอย่าไปโม้เลยครับเอาความจริงมาพูดกันดีกว่า นะครับดูได้ตามภาพเด่นเลขสี่นะ ต่อไปนี่ก็เป็นเลข ฮะ รักและเลขยมก็เด่นเลขสี่เช่นกันนะครับสี่สามเจ็ดแปดก็เน้นเลขสี่มานะครับอันนี้ก็น่าพอติดตามจะชนกันก็ ก็ตัวที่เด็ดเลยส่วนสรุปเลขเด่น ตัวเดียวตัวเดียวก็น่าติดตามเด่นเลขสี่ข้างบนฮะตัวเดียวก็รัวได้เลยเลขสี่ก็เจ็ดสองสี่นะฮะ ก็วิดข้างล่างเลขสี่พลาดไปก็ต้องติดตามนะตัววงวงเหลือไม่กี่ตัวเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นราคายี่สิบบาทก็สมราคาแล้วครับ ท่านนักคิดสงสารเมตตากับนักคำนวณเหล่านี้เพราะว่า ท่านกลั่นกรองมาไม่ได้ไม่ใช่จับลูกปิงปองแล้วก็มาโชว์ให้ดูแล้วก็ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนอะไรนั้น นะครับไม่ได้พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น นะฮะเป็นการคำนวณล้วนๆ หากท่านหากท่านชอบในแนวทางคำนวณก็ดูได้ นะหากไม่ชอบก็ผ่านไปเลย เราก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันความศรัทธาจะมีใครบังคับก็หาไม่นะครับ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะอาจารย์ยอดธงนะครับ เด่นศูนย์กับหนึ่งนะก็จับคู่ดันไม่มีศูนย์เก้าฮะสรุปเลขเด่นในหน้านี้ก็คือเลขศูนย์นะเลขศูนย์ก็เข้าตามเป้า หากท่านคิดไม่ออกว่าเอ๊ะไม่จับชุดไหนที่ก็รูดไปเลยครับผม ท่านมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในการเสี่ยงโชคนะครับ อันนี้เราเป็นแค่แนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคเท่านั้น ขอว่าที่ผมนำเสนอสิ่งดีๆรีวิวสิ่งดีๆให้ทุกท่านเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องซื้อทุกเล่ม หากหากท่านสนใจเล่มหนึ่งเล่มใดก็มีที่อยู่แล้วนะครับท่านก็เลือกซื้อเอาเพราะเราไม่ได้วางตลาดโดยทั่วไปนะครับผม นะครับจัดทำเพื่อ ผู้ที่สนใจเท่านั้นนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้นำเสนอสิ่งดีๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคท่านจะได้ไม่พลาดโอกาส ในการที่ผมนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม